ไหนดูปืนดิเอาปืนมาทำไมอะฮะ จะไปยิงใคร
มันคือปืนฉีดน้ำคุณครู
และ มันคือปืนอะไร
มันคือปืนฉีดน้ำคุณครู
เอามาเอามาจากไหนอะ
มาจากร้านค้า
กี่บาทกี่บาท
ห้าร้าน
อ่า กี่บาทนะ
เอ้ยจริงไปหลังหน่อย
เออร้อนเหรอ
ผมร้อน
เอ
หัว
อ
หัว มาชอบการเล่นบอล
อ่ะโชคกันเล่นบอลอ่ะเล่นเลย
เล่นบอลเล่นบอลเร็วเล่นบอลเร็ว
เฮ้ยมาตรงกลาง
เล่นบอลเร็วเล่นบอลเร็ว
เล่นบอลเล่นบอล
อยู่ปไหนครับ
ปสอง
ปสอง
สุรัตน์เอเอ
สุรัตน์สุรัตน์มีความสามารถเล่นบอลและความสามารถอะไรอีก
โกเป็นโกครับ
ฮะ
ตั้งเป็นโก
เขาชอบเป็นโก
อ๋อ ก็คือจับจับบอลเป็นโก อืม ไปฝึกเล่นที่ไหนครับ
บ้านบ้าน
ที่บ้านที่บ้านเหรอลูก
แล้วก็สนามแล้วก็หนามแล้วก็
เธออยู่บ้านไหนครับ
บ้านโดม
บ้านดง อ๋อ บ้านพอสมใจเหรออ่าเด็ก
พี่เขาเป็นไรอ่ะ
เด็กบ้านดง
พี่เขาเป็นไร
ครูสอนปหนึ่งใช่ไหม
ครับตอนปหนึ่งเธออยู่ปสองเหรอ ชื่ออะไรนะอีกทีสิ
คุณครู
ชื่อเล่นอะไร
คุณครูเคยมาสอนพวกผม
แฟง
ฮะ
สุรัตน์
ชื่อเล่นอะไร
ชื่อแฟงครับ
แฟรงค์นะ โอเค เด็กบ้านดงครูเคยไปอยู่บ้านดงตอนไปเยี่ยมบ้านเด็ก
บ้านดง เด็กปหนึ่ง มี
มีกี่คน เด็กบ้านหนึ่งมีกี่คน
สองเอ๊ะ ผม มี
ไอ้เบิร์ด
สี่ครับ
และเด็กปสองกี่คน
ห้าคนครับ
อ่าคนนั่งรถตู้คันเดียวกันใช่ไหมครับ ต้องตื่นต้องตื่นเช้าแค่ไหนถึงมาทันโรงเรียน
น่าผม รถตู้มารับเจ็ดโมงยี่สิบผมตื่นหกโมงครับ
หกโมงหกโมงนี้ทำอะไรได้บ้าง อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวได้กินข้าวไหมได้กินข้าวไหม
อาบน้ำแต่งตัวกินข้าว บางครั้งไม่กิน
ไม่ เธอก็ต้องกินข้าวเช้า
กินมันมีแรงนะ
เออ ต้องกินข้าวเนาะไม่กินข้าวไม่ได้หรอกนะ
ได้
กินข้าวเช้าข้าวเช้าสำคัญนะครับ
หยุดนี่คือการปล้น
เออเดี๋ยว ไปแล้วบ๊ายบาย
ตรงมา
ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายครับ